สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับงานกิจกรรมสานสัมพันธ์ชุมชนนะครับ ช่วงโควิด สิบเก้า นะครับของ MG ศรีเมืองยนต์นะครับ วันนี้เรามาที่ สถานีตำรวจภูธรอำเภอนาตาลนะครับ จะมาฉีดพ่นฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็รถที่อยู่ในพื้นที่แถวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ที่เราก่อนที่จะมาก็จะมีการประชาสัมพันธ์กันพอสมควรแล้วนะครับ ในกิจกรรมนี้นะครับ เรามีบริการทั้งฉีดพ่นฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็มีแจกแมส นี่นะครับ หน้ากากอนามัย แจกน้ำครับ แล้วก็แอลกอฮอล์นะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็มีการ จัดอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อสานสัมพันธ์ระหว่างชุมชน ในเขตจังหวัดอุบลราชธานีกับบริษัท MG ศรีเมืองยนต์นะครับ
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. Before this, used to think I knew where to go. Now I see that there is so much I don't know. I lost count of my sense.
Off direction, I am fighting against my own emotion. Can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do.
การเดินขึ้นสถานีตำรวจครั้งนี้เป็นรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ก็ยังเหมือนเดิมครับความรู้สึก ไม่เคยเปลี่ยนครับ
ตื่นเต้น ตื่นเต้น <laughs> แม้จะมาด้วยสถานภาพอะไรก็แล้วแต่
เป็นอะไรที่ไม่เคยเปลี่ยนครับความรู้สึก
Without you, the sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. You just take up all the space in my mind. Hey, I try to shake you up all of the time. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see.
นี่ครับตัว ตัวข้างหลังมันก็ พับเบาะได้ด้วยครับอ่าครับ
บอก
ลองเข้าไปนั่งดูครับ ข้างหลังเนี่ยเน้นเน้นความกว้างเลยครับ
ดีไซน์ดีไซน์ถึกใจนะเนาะ
ครับ
ไม่คนออกแบบเขา เขาเป็นคนที่ออกแบบอะไรอ่ะ
มัน มองดู
ปอร์เช่หรืออะไร
ไม่เออ
ใช่ครับใช่ครับ
แปดล้านขึ้นแล้วเนี่ย
เขาเขาเขาติดตรงยี่ห้อนะ
ครับ
ใช่ครับ
โอ้ยว่าว่าอยากได้รถกระบะต้องใช้เปลี่ยนใจอยู่
ราคาราคาไม่แพงด้วย
ไม่แพงครับพอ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 ดีเลย
ไม่แพงร้อยนิดๆก็ที่แบบก็ค่อนข้าง
โอ้เข้าไปเนี่ย
ไป
ลองได้นะครับลองลองครับ
พนักงานเป็นแนะนำให้กล่องกล่องรอบเลย
ครับ
รอดูรอดูเอ็มจีหกโปร ปีหน้า หกโปรก็
เสร็จเรียบร้อยครับกับกิจกรรมวันนี้นะครับโครงการสานสัมพันธ์ ชุมชนท้องถิ่นนะครับในช่วงโควิด สิบเก้า ของ MG ศรีเมืองยนต์นะครับ วันนี้ก็ดำเนินการจนแล้วเสร็จหมดนะครับ ก็ให้บริการตรงนี้ ทั้งฉีดพ่นฆ่าเชื้อโควิดนะครับ ให้กับทางสถานีภูธรนาตาลนะครับ กับเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างๆนะครับ ที่เข้ามาใช้บริการตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ทาง MG ศรีเมืองยนต์จัดกิจกรรมแบบนี้ดีๆแบบนี้ อยู่ทุกเดือนนะครับ แต่ก็จะมีการถ่ายคลิปออกมาเพื่อที่จะบันทึกกิจกรรมเหตุการณ์ประทับใจแบบนี้ให้กับ ทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจากไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ